สวัสดีครับ เพื่อนๆ ที่น่ารักทุกๆ ท่านครับ สวัสดีปีใหม่พุทธศักราช 2567 ครับ ก็ขอนำพระมาอำนวยชัยให้พรกับเพื่อนๆ ผู้น่ารักทุกๆ ท่าน เป็นพระไภสยไวฑูรยประภาตถาคต หรือพระกริ่ง อย่างที่เราเรียกกันนะครับ ส่วนข้างบนเป็นปางนาคปรก ก็ตรงกับปีมะโรงพอดี ก็ขออำนาจบารมีแห่งองค์พระไภสยไวฑูรยประภาตถาคต อำนวยชัยให้พรให้เพื่อนๆ ทุกท่านได้พบกับความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนา แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง และมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดปี 2567 ครับ Itipi so visese i, isese buddhanāme i, imenā buddhataṃ so i, iso taṃ buddhapīti i. สาธุ สาธุ สาธุ